โดยเปิดภาพออกมากะ แดดพี่น้องเอ้ย กะใครแต่ว่ามันมีลมเนาะพี่น้องเนาะลมเย็นบ่อยบ่อยพี่น้องเอ้ย เออจ้ะ นาสะดวกเกี่ยวเบิดแล้วภายนี่เนาะ ก็คือว่ายังเหลือ ให้ขอเจ้าให้หนึ่งกับ ตะกร้าพี่น้องเอ้ยที่ว่าตะตะกร้าที่ว่าเฮาอันลำวุดเนาะ ว่ากล้าเดือหน้าพี่น้องเลยโอ้ทางถอแม่เบิดเกี่ยวงอมงอมอยู่ อันนี้ก็เกี่ยวยาพ่อหันพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นหน้าอัน ยิกเอาพี่น้องเลยเฮาลูกก้าออกเบิดแล้วก็ยิกเอาเพราะว่ารถไถมันเข้ามาบ่ได้เนาะ ก็ได้ลำยิกเอาพี่น้องเลย หลายพรเติบเนาะโอ้ข้าวเจ้าก็ล่มเป็นเจืออยู่ อันนี้ก็ ก้า เดือหน้าอันนี้พี่น้องเลย หน้าทงนี้ก็ยังเดือข้าวเจ้าให้หนึ่งพี่น้องกับอันตะกร้าเดี๋ยวเนาะ เกี่ยวแล้วคนแล้วก็ฮุบลงไปหน้าใต้พูดแหละพี่น้องเลยยังทงหนึ่งเนาะทงหนึ่งกับโบราณแล้วประมาณก้าตาหนึ่งนี่แหละ ว้าล่มโยงจนเบิดข้าวเจ้า เลิกกี่ดอกพี่น้องเลยหัวล่มหัวหนาวกับข้าวก็ล่มโยงเนาะ สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะเบิดสุหมงสุบอน ว่าสิเป็นทางทางลาวหรือทางไทยหรือต่างประเทศ มื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยสาวดวงวันหน้าเก่าพี่น้องเนาะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้สะดวงเด้อกดไลค์กดแชร์ คันมีโฆษณาโฆษณาเข้าก็เบิ่งให้สะดวงเด้อเนาะ เพื่อสะดวกมีได้เข้าสู่ครอบครัวพี่น้องเอ้ย ฮ่าจะเข้าสู่นาเวียกเกี่ยวข้าวยังคือเก่าพี่น้องยังบ่แล้วเนาะ อันนี้ก็ข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ยข้าวเจ้าแดง เพราะว่ามันกะล่ำน้อยเหี่ยวแน่ ล่มพี่น้องเลย เกี่ยวข้าวยังคือเก่ายังบ่แล้วพี่น้องเลย แล้วเกี่ยวข้าวก็ตีข้าวปลูกอีกตีข้าวปลูกแล้วแก้เพื่อนแก้ยังยังบ่ได้เข้าบ้านง่ายหรอก ทางกับแม่เพิ่นกะ เออบ่จักกระชามบ่จักกระสอบ เพราะว่ามันเป็นก้าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นก้าเฮาก็ เกี่ยวเอาคันสิป้าก็คือเป็นหมากเนาะแม่เนาะสบายดีเด้อแม่
สบายดีเด้อเกี่ยวเขา
<laughs> เกี่ยวค่ะ
กล้าหลับหมเบิดนี่อยากผูกว่าบุควายใช่บ่คือมีหมากมีหยังอยู่
เป็นหมากอยู่ที่บ่
เออเกี่ยวแล้วคนปั้นเนี่ยสิไปถอกใส่
อืมทั้งกับแม่เพิ่นก็เกี่ยวใส่กระสอบพี่น้องเลย
อืมเกี่ยวที่ได้ผูกตั้งไทยโฉบ
เวลารถมา
อืมมีอยู่น่ะ
เวลารถมาปั่นเฮาก็สิถอกใส่เนาะพี่น้องเนาะสบายแน่สิป้าก็มันเป็นหมากอยู่เป็นพวงจงกระแจงกะเป็นหมาก
อืม มีหมากอยู่ อืม
พอได้ถังตื้มกันเนาะแม่
โอ้
อืม เกี่ยว สบายอยู่ว่าคือนะ
สบายอยู่กำเมากำเมานี่แหละ
ก็สบายมันให้ก็คือตัวเฮาดำก็บ่คือเลยเนาะ
เออคือแหละเกี่ยวกะ
ดี ดีกว่าปะทิ่มมาละ
ไอ้ตั้งแต่ได้โฉบแล้วหูหิวนั่นก็
บัดตาหนึ่งอยู่ติ
อืมมันมีหน้าดำ
หาสอบอะไรพุ่นกะ
หน้าย่างหรือมีหน้าดำใครดำแบบไร
หน้าห้อมพี่น้องเอ้ยกล้าเดือ โอ้ทั้งพุ่นน่ะตั้งขมุกขมุกดูเนาะ
ที่ไหน เป็นหมาอยู่
คันสิป้ากะสิหลายเนาะแม่
เกี่ยว กินแบบว่าถึงว่าบุค่อยใส่บัตรที่ได้น่ะ
เนี่ยหมากมันพี่น้องเลย ยังไงมันเป็นหมากอยู่เนาะ
เป็นหมาอยู่เกี่ยวไปที่ได้ เวลาผมปั้นกระถกเอา
พอได้ตื้ม ได้ตื้มมีกันเนาะ
เออ
โอ้เลยเป็นทางบ่ได้เห็นพรองแพงใช่กะ
อืม เกี่ยวที่ได้
หน้าทงนี่ก็ยังเหลือแต่ข้าวเจ้าเนาะ
เออพระเจ้าเกี่ยวนี่บัดก่อน
จังลงไปใต้ที่
เกี่ยวข้าวเหนียวนี่ก่อน
บดมือนะอย่างนี้ บ่ได้
ก็ยังไม่ได้
บ่ได้หรอกเพราะว่ามันอยากอื่นเนี่ยเกี่ยวก้า
ใช่ไหม ที่จะโฉบเธอที่จะมาใส่อยู่ต้นนั้น แล้วทีนี้โฉบเนี่ย มันป่าได้ก็มีอยู่
เบิดหลายสอบไปได้นี่เพื่อชีวิตนี่กะ
ที่โฉบเนี่ย
กระสอบเจ้าบ่ได้สิเบิดก่อน
มันหาว
หา ใส่เอาอัน
ของมัวทุกอย่างเนี่ย
หามาใส่ที่ ลมใช่มึงเนี่ยพี่น้องไอ้เกี่ยวเข่าไข่แต่มันแหละมีลมเนาะเย็นบ่อย บางใจ
ปาดไปเนี่ยใบซอยอยู่
สารวงกะจีอันเกี่ยวกันมัน กล่องอยากตำมันเนาะเพื่อนเนาะเพราะว่าสะดวงก็ไม่ได้เอาขากล้องมาพี่น้องเลย ลมพัดไป พอยากินนี้เอ้ย เห็ดพาไหมคือมาปิ้งหนีบเอาขากล้องเห็ดเป็นขากล้อง <laughs> เกี่ยวกันสะดวกกัน เขาเดียวกันเต็มเลย เกี่ยวข้าวดวงนั่นเลย
หืม
เอาไปใส่
เหยียดมั้ง
เอามา เกี่ยวข้าวดวงนั่นอยู่ตัวละ เกี่ยวตัดไปทีละกลางหูแพงเอาไปไว้ เกี่ยวข้าว เกี่ยวก้าข้าวก้าพี่น้องเลย
กูบัดบ้าสุดๆ
ใส่กระซ้ำสบาย สบายดีเชื่อเด้
ไปส่งไม่ว่าอยู่
อเนาะ ต่อสู้นาเรียกนางานเกี่ยวเข่าคือเก่ายังบ่แล้วพี่น้องเลยลายมือลายอาทิตย์เติบอยู่แล้ว
ตำรถเกียร์นี่ แต่มันเหี่ยวบ่ได้ตำเอาถุงเอาใช้เกี่ยวนี่
ถ้าแขกเกี่ยวเขาป้าพูดไม่ได้
เฮ้ย เกี่ยวเป็นขนาดฮะ
ใช่ไหม เกี่ยวเขาจ้าเขาหาย เกี่ยวแค่ ขากล้องก็อยากตั้มเนาะพี่น้องเนาะขากล้องสะดวกก็เอาผ้าไม่เอาหนีบเอา เพราะว่าลืมเอา ขากล้องมา นอนนั่นก็ดีดีเลย
เกี่ยวชิเด็พี่น้องเอ้ย เขามันเด้งแห้งอยู่ เกี่ยวสิเด้อ
บักกระสอบนี่ก็ถือว่าได้หลายแต่เลย
ทำไผ กล้าป้าในเฮ็ดวันนี้เด้อพี่น้องเด้อ สองปีแล้วข่อยเฮ็ดวันนี้
บ่ต้องถิ่มมันที่ สองปียังบ่หลับดิ
มันน่ะมัน
เกี่ยวกับพ่อแม่สองคน มาซอยเด้อไผเดียวกัน อ้าวผักแยงงามทำไมพี่น้อง
มันเป็นหมาอีนี่น่ะ
อืมหอมเลย ทางไทยลำตะกี้ก็ได้ที่นี่ก็ นางเกี่ยวนี่มัดมือสิบ่แล้วให้น้อยไป แค่แต่ไม่ได้ยืนนะแม่
เอ๊ะ
นั่งเอา หยาหีเลยก็ไปแล้วบ่
ตำเอาตำหมา เฮียก็คิดเอาเนาะ หมานี่ ของคนป้าที่รถปีกูอยู่แล้ว
แต่ก็เอาแล้วดิ มันเป็นหมากอยู่นี่น้อง
เป็นหมาแล้วมันก็สงกรานต์อยู่แล้ว
มันก็สบายเนาะ
ทำไม
เพราะว่ามันยังซุ่มอยู่ฝนตกแค่ตอนนั้น แต่มันห่าวนี่ เกี่ยวกับปากกับเบื่อเข้า เอาเหลือพักกันแห้งเลย
นี่ยังไม่ติดตามทั่วพวกนี้พูด
เอามาตำกินว่าเอามาบ่มึง
อ๋อ
เอาส่วน
พูดแล้วก็
เขียวที่ตัว ตำถูกกินแล้วมันก็ไม่ให้ตำแค่ โอ้ยได้กระซ้ำแล้วหน่อยไง นี่ช่องเลย
ที่แต่ที่สองนี่
ตำกินเมี่ยงเลย
ไม่จองวะ
มีว่าถั่วมัน
เกี่ยวก็ไม่ ไม่อยากให้ผม
เราก็ได้กระซ้ำนั่น
ที่ถูกที่ใช่
ฮะ
ที่ชอบปีใช่ ไม่ใช่ก็ได้ เกี่ยวกับมือ
เหม็นนะ
แต่มันเป็นเกี่ยวกับมือ
นางคานไปแล้วสิ
ปะที่ดี
แม่แตนฝึกที่นี้
ปะน้องเขียนนะ ปะเนี่ย ปะอันนี้ไปที่เลย
น้องแม่แตนนี่
แม่อันก็ร่วมกันในป่า
ออกไว้กล้องแม่ก็
ปีปะ
นั่งเกี่ยวเลย ตูดไปตูดไปพี่น้องเลย
น้องเกี่ยวไปที่แล้วโอ้ย มีปุ๋ยใส่กับบุงามปานใด
ปุ๋ยถ้าว่ามันเหลือกล้าปุ๋ยใส่กับงามอยู่เนาะ
เออ
ขา
เกี่ยว
ขากล้องสะดวง พาไม่ เฮ็ดเป็นขากล้องตั้ง
ผมเนี่ยผมเงินชื่อ
อันเก่ามันอยากเพ่แต่มันตั้งบ่อยู่